We have found our way. It's a brand new day. And we'll be making history. Are you with me? Won't you stay? We have come so far. This is who we are. And like the rising sun, we have just begun to play our part. This is the time we form the chorus. Lift your voice for those before us. We can rely on one another. Feel the pride, let's show our colors. We are heroes and dreamers. We are restless believers, stronger than ever. Never say never. Don't look back now. Don't look back now. Rise up, stand with each other. We are sisters and brothers, finding our place and running the race. We'll take our chance and seize the moment. Hold on tight and don't let go of all your hopes and dreams that light the way. We control our fate. Destiny awaits. We are all the actors in the stories we create. Hope will be our guide. We'll no longer hide.
สวัสดีค่ะ
When we roll like thunder, feel the wonder from inside. This is the time we form the chorus. Lift your voice for those
เรามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ เราก็ต้องปรับทีม บางเกมอาจจะไม่เป็นตามที่เราคาดหวังนะครับ บางเกมเราต้องใช้ฟิลิปไปเล่นปีก ทั้งๆที่ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขานะครับ กองหน้าไทยก็ต้องใช้ใช้ทุกสามวันสามวันนะครับ เปลี่ยนตัวก็ไม่ได้ เราเราสู้เท่าที่มี แต่เท่าที่มีของเราอ่ะ คือจะบวกกับพวกคุณทุกคนอีก ห้าพัน คน ในวันพุธนี้ แล้วเรามาร่วมสู้กันครับ ทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมาเป็นร่วมสู้กับพวกเราเท่าที่มีครับผม ขอบคุณครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตอนวันนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ละ มันผ่านไปเร็วมากนะครับ วันนั้นผมจำได้เมื่อปลายปี สองพันสิบหก ผมผมเห็นฟิลิปโรเลอร์ในวิดีโอนะครับ ก็พยายามจะดึงเขามา ตอนนั้นไปได้เควินมาก่อนนะครับ แล้วก็ หก เดือนหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าโอเค เขายอมมาย้ายจากเยอรมันมาที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศของประเทศบ้านเกิดของแม่เขานะครับ วันนี้เขาเล่นครบร้อยเกมให้กับสโมสรเรานะครับ กัปตันของเราครับ ฟิลิปโรลเลอร์ เขามีความสุขมากตลอดเวลาที่อยู่สโมสรแห่งนี้ วันนี้ก็ดีใจที่ทำให้ทุกคนมีความสุขกับชัยชนะในวันนี้ เขาหวังว่าเขาจะได้อยู่กับที่นี่ แล้วก็อยู่กับพวกคุณ และเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ความสำเร็จมาสู่สโมสรนี้ แล้วก็เพื่อความสุขของทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องราชมังกรครับส่งเสียงให้กับฟิลิปโรเลอร์
ขอบคุณมากๆนะคะที่เชียร์เราจนนาทีสุดท้ายนะคะโชคดีโชคดีค่ะโชคดีไว้ตรงไหนเดี๋ยวจะไปหาแล้วมีเจออยู่ตรงนั้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 วันนี้วันที่สิบเจ็ดเนี่ยมีประชุมสภากลัวจะไม่ได้มานะคะฝากพวกเรามาเชียร์ด้วยนะนะทีมนี้เป็นทีมของพวกเรานะมาช่วยเชียร์นะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกบอลศูนย์หน้าป่วยเจ็บลำบากหน่อยฮะอะไรนะคะเขายังไม่อนุญาตเราทำทีมอยู่ท่ามกลางการสั่งของสมาคมค่ะเราเราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะฮะอะไรนะคะกำลังสงสัยว่าเสื้อเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะไปค้นถ้าเจอใครซ่อนไว้อย่ามาแจกน่าจะมีแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่า